พุทธนาคราช องค์คุรุนาคราช องค์สุกะนาคราช องค์สุรนาคราช องค์อสุรินทนาคราช ขอนอบน้อมอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอนอบน้อมอัญเชิญเข้าสู่มณฑลพิธีชัยมาเสริมมาเติมมารับรู้มารับทราบมาประทานพรให้กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนที่ร่วมพิธีในวันนี้ให้เจริญไปด้วยเงินและงานให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสกโกเทวินโท ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวสกาองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าจอมโลกโลกาพร้อมเทพยดาเจ้าทวนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญพระพิฆเนศพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระวิษณุกรรมเพชรฉลูกันปัญญาสดและไกสอนขออัญเชิญองค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชองค์สุริยะนาคราชองค์จันทนาคราชองค์ภุมมนาคราชองค์วุฒ
โอ้ยเอาเขายังบ่ได้เปิดซักเขาสิบ้านซักบ้านหยังอีก
นาคราชองค์คุรุนาคราชองค์สุกะนาคราชองค์สุรนาคราชองค์อสุรินทนาคราชองค์ปู่ดำเจ้าตาเจ้ายายเหล่านาคานาคีทุกวังบาดาลข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมา
ฮะ ฮะ โอ้เออเขาสิเปิดจักหน่อยเขาก็รับ
คุ้มครองและป้องกันสัพยันตรายอย่าได้มาก้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่าวันนี้คุณชัยพลวิภา
เปิดซัก เขากับบ้านซัก โอ้ต้องถือกระเป๋าไพ่เขาก็ตลอด
คุณสมพรลาโพพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนญาติธรรมพร้อมด้วยเอฟซี
เจ้าต้องไล่กระเป๋าคอยตลอดบ่แม่นเขาล่ำ
และคณะสายบุญทุกท่านทุกคนทั้งหลายตลอดจนพ่อค้าประชาชนข้าราชการ
ผมสิลงตอนไหนเขาบ่ฮู้เขาบ่บอกเจ้า อยู่นี่แหละ ไปนอนอยู่
ทุกสายงานที่มีความศรัทธาได้มารำลึกนึกถึงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์แห่งนาคาและนาคีทั้งสิบสี่ชั้นแห่งเมืองบาดาลจึงได้กระทำการอันเป็นมหามงคลเลิกมหามงคลชัยได้จัดทำพิธีบำบวงสรวงสมโภชเฉลิมฉลองประจำปีจึงบอกกล่าวเหล่าเทพเทวาทุกๆพระองค์ท่านเพื่อถวายเครื่องสักการะสังเวยเหล่าเทพเทวาเทวีบารมีแห่งองค์นาคราชทุกๆพระองค์ท่านและในวันนี้เป็นวันดีวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมสิบสามค่ำเดือนสิบสองในพิธีเบิกเลิกเบิกชัยอัญเชิญยานบารมีนาคราชประจำวันวันเกิด
วัน วันแรมสิบสามค่ำเป็นวันชนะหมู่มาร
ทั้งแปดพระองค์ เพื่อประดิษฐานยังแท่นที่
วันนี้บ่ โอ
ใช่
ประทับองค์
้
สิบสามค่ำข้างขึ้นข้างบน
จำลองณสถานที่
ส
เขาว่าศัตรู
วังปู่ปา
า
พ่าย
ริจิต
อ๋อ
บ้านจำปาดงตำบลกุดเรือ
อันนี้แรมบ่
วันแห่งรัฐธรรมนูญ
อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครแห่งนี้เพื่อให้เป็นที่ประทับประจำให้ผู้คนที่
วันนี้วันแรมบ่รอนแรมสิบสามค่ำบ่
แรมข้างขึ้นข้าง
มีความศรัทธาได้กราบไหว้สักการะ
แรมก็สิบสามค่ำเป็นวันปราบแป๊บชัยชมพู
และขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ปราบพวกหมู่มารพวก
ให้ธุรกิจหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรือง
มีอะไรก็ชนะศัตรูทั้งปวง
โอ
มีความคล่องตัวและข้าพเจ้าในนามสมมุติธรรมนาทีผู้ประกอบพิธีบวงสรวงในวันนี้ขอพึ่งบารมีแห่งองค์ปู่ปาริจิตนาคราชท้าวมหาพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลและปกปักรักษาข้าพเจ้าขออ้อนวอนท่านประทานพรให้ท่านทั้งสองนี้นำโดยนายชัยพลวิภานางสมพรลาโพซึ่งมีคดีความอยู่ในชั้นศาลในวันที่
้
ยี่สิบธันวาคมพุทธศักราช
สาธุให้ลุงชนะเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้
ให้ลุ้นเพชรพล
ก็ขอบารมีพระองค์ท่านจงดลบันดาลให้มีชัยชนะขอให้ศาลมีความเมตตา
การ ก็จะสิ
ยกฟ้องและหลุดทุกคดีความด้วยเถิด
ว่าเขาว่าพวกเฮามานี่เฮาบ่มีสมอง
และขอให้ธุรกิจ บริษัทมนโอมภูมิทรัพย์
บ้ามีอยู่ว่าติ
แบรนด์ทีพีสติลที่ทำอยู่นี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเปิดให้ล้ำ
มาแล้วนนจินนจิ
เลิศ เปิดให้เป็นเอกเหนือกว่าผู้ใดเปิดความสว่างไสวัยให้มีความเจริญรุ่งเรืองและดียิ่งยิ่งขึ้นไปประสบความสำเร็จมี
แล้วก็บวงสรวงเอา
เออ
ความก้าวหน้ามั่นคงถาวรตลอดไปปราศจากอุปสรรคและปัญหาทุกๆประการข้าพเจ้าทั้งหลายจึงร่วมใจกันจัดสิ่งของสารพันนานาเพื่อบูชาและสังเวยตั้งตามเฉลยวัฒนะน้อมสุคนผลเครื่องของประพรมให้ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษขอให้ทุกๆพระองค์เสด็จขึ้นประทับยังมณฑลพิธีชัยสมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวะสการะสังเวยโภชนาหารทั้งบายสีสวยโสภาผลไม้มงคลตามฤดูกาลของหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีขออัญเชิญเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศี ประทานพรให้เป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิตให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรดินจินดาทรัพย์ของบาดาลให้เกิดโชคเกิดลาภมากด้วยบารมีเกิดความสมบูรณ์พูนสุขเกิดความสมบูรณ์พูนผลขอเทพยดาทุกพระองค์จงประทานพรและคุ้มครองให้พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทินบรมครูปี่พาทย์บรรเลงเพลงพระอัญเชิญ
หลานไปให้ตัวหน่อย
ดังข้าพเจ้า
ลูกคุณนาที
จะอ่านองค์การอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
เออ
พระนารายณ์เป็นธิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดช
เพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นนนจิ นนจิ
เป็นจอมมงกุฎเกศไก่เลิศลา
สงสัยมันป่วยดูอาเธอร์นะ
ข้าพเจ้าขออภิวาท
ก็เลยเปลี่ยนเป็นนนจิ
วันทนิยบูชาอันหนึ่งพระอุมาควตีมีสีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากุมภาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคา พระสุริยจันทร์เจ้าทั้งสิบสองพระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนชวาราบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิ์ด้วยมนยฤทธิ์จงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าผู้อาราธนามา ขออัญเชิญเทพยดาทุกๆพระองค์มาประทานพรในงานพิธีมงคลในวันนี้ทุกๆพระองค์ เปิดให้ล้ำเลิศ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร เปิดให้เงินไหลกองทองไหลมา เปิดให้โชคลาภคูณทวีเปิดทรัพย์สินที่ดินสวนไร่นา
รางวัลที่หนึ่งให้ด้วยนะ
เปิดให้รวยรวย รวยรวย รวยรวย รวยด้วยฮานอยรวยด้วยรัฐบาลลาวรวยด้วยรัฐบาลไทยรวยทุกวันรวยทุกเดือนรวยทุกปีรวยด้วยบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชประทานพรด้วยเถิดพระ เจ้าข้า
โอ้ สวยมากสวยมาก
ณ กาลบัดนี้ก็จะได้นอบน้อมวันทาอัญเชิญญาณบารมีแห่งองค์นาคราช ประจำวันทั้งแปดพระองค์องค์สุริยนาคราชองค์จันทนาคราชองค์ภุมมนาคราชองค์วุพนาคราชองค์คุรุนาคราชองค์สุกานาคราชองค์สุรนาคราชองค์อสุรินทนาคราชผู้ครองเรือนและปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาประจำวันเกิดช่วยปัดเป่าเสนียดจันไรเสริมส่งดวงชะตาชีวิตให้สูงขึ้นกิจการงานเจริญรุ่งเรือง
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ๋อ
ด้วยลาภยศ มีอายุที่ยืนยาวศัตรูหมู่มารเกรงกลัวและเสริมดวงชะตาราศีให้แก่กล้าและเป็นสิริมงคลทำให้เกิดความสุขสวัสดีโรคภัยไข้เจ็บ
ชัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปแล้วไปแล้วมานั่งไงนั่งไงนั่งไงตรงหัวเลยเอา
ไม่มาเบียดเบียนเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้เกิดโชคลาภตลอดปีขอนอบน้อมอัญเชิญประทับสู่องค์จำลองที่ประดิษฐานยังแท่นที่ไว้เป็นที่ประทับทั้งสี่ทิศสี่ทางเพื่อให้ผู้ที่มีความศรัทธาได้กราบไหว้สักการะและขอพรเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จด้วยบุญฤทธิ์เทวฤทธิ์และฤทธานุภาพขอนอบน้อมอัญเชิญเข้าประทับสู่องค์จำลองณบัดนี้ด้วยเถิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่นน่ะ นี่ได้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาปัง เอาอีกแล้วอีกแล้วโน่นโน่นโน่น ไปอีกแล้วไปอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ดาวกระจายดาวกระจาย
มหาเลิกมหาชัย